ที่เขานิยม ตอนเช้าตอนเช้า ถ้าเย็นมันยกคืน โต๊ะแล้วก็เอาจักรยานยก
มาดูวิธีขายของของเฮียนะครับว่าทำไมถึง
กลับ ที่แล้วก็จะออกที่รถจบ
ขายดีนะครับ แค่นี้ <laughs> มาดู อาณาจักร อาณาจักรของเฮีย เฮียวิโรจน์ครับ อยู่อยู่ตรงไหนครับ แยกนางบวชแยกนางบวชมา
เฮ้ยดูปิดน้ำมันก่อนเฮ้ย นี่ ไปส่งมอบแบตเตอรี่ที่นี่ใช่ไหม
อ่า <laughs> นี่ครับ
โอ้โหดัง ปิดน้ำมันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งด้วยเพราะมันขึ้นร้อย
ไงไงไงเฮียเขา ครับพร้อมใช้แล้ว
เอาไงเอาเรียกให้ดู พอดีเป๊ะเออพอดีเป๊ะ ไปโอเคใช้รวยๆเองๆ
เห็นไหมเห็นไหมครับ
สวัสดีครับ
ขายดีที่สุดในย่านเดิมบางไง <laughs> อาณาจักรเฮียเขาเป็นไง สุดยอดเลยไง
ถ้าเราเจอ
ยอดไหม สุดยอดไหม สนใจเครื่อง มือสองมือสองสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นนะ มาได้เลย
ว่าไงลูก
นะครับ มาได้เลยมาได้เลย
ว่ามาเลยไปลูกพูดมาเลย
เป็นไงครับ โอ้โห เต็มเลย โอเค อันนี้เฮียเขามาให้
ใช่ใช่ใช่
เอาแบตเตอรี่เก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาหม้อเอาหม้อเก่าคืนมา
ได้ได้ครับ ได้ได้ได้
แล้วมีมีอะไรลูกมันมีอะไร
โอเค เต็ม เต็มไปหมดนะครับ เป็นไงครับ
มันมาดูลาดราวระวังนะมันมาดูลาดราวนะลูก มันไม่เกี่ยวกับโกง
เพียบ